นี่
คุณลูกหมี
ลูกหมีใส่เห็นป่ะ
ใช่
สวยเชียว
มีใครอีกครับดูจี้ดีๆน้องปันปันนะมีอีกมีอีกมีอีก
ปันปัน
ค่ะ
มีอีกมีอีกครับมีอีกวุ้นเส้น
พี่วุ้นเส้น
เส้น
ใครอีกครับ เนี่ยพาทริเชีย
แพทริเชีย
ทุกคนใส่จี้ไลท์สยามโดย Swarovski ขอบอกว่าหมอช้างเนี่ยเป็นคนออกแบบและดูฮวงจุ้ยได้ดีมาก
ค่ะ ใช่
หรอไหน
นะได้
ใช่
ดูซิ
ดีมากนะแล้วมัน work มากจริงๆเนี่ยธัญญาใส่อยู่ในขณะนี้ดูนี่ครับ
นี่ไง เราใส่อยู่ อือหือ
โอ้ยสวยอ่ะ
ให้ดูนี่
จี้สวยมาก
อีกวันหนึ่งวูดดี้ได้มีโอกาสไลฟ์นะฮะแล้วก็พูดถึง Swarovski ตัวเนี้ยที่เป็น limited เฉพาะไม่กี่ชุดเท่านั้นเอง
มีแค่ 100
มาพร้อม
เขามีขายไหม
ชุด
ไม่มีขายไม่มีขายแต่
ไม่ มีขาย
อ้าว
ฟังให้ดีนะครับอีกวันหนึ่งเป็นปรากฏการณ์ว่าเพื่อนๆโทรมาถามกันเยอะมากเราเลยนำพามาออกในตื่นมาคุยเพราะหลายคนบอกว่าติดต่อไม่ทันวันนั้นไม่ได้ดูหรืออยากรู้ใหม่ว่าจะต้องการยังไงนะฮะให้ทีมงานติดต่อหมอช้างได้ไหมครับ
ค่ะ
standby ไว้เพื่อที่เราจะถามเพิ่มเติมตอนนี้หมอช้างอยู่ที่
อยู่ไหนเขาอยู่เมืองนอก
ประเทศไหนครับตอนนี้
อยู่ต่างประเทศใช่
อยู่ที่ประเทศ
อยู่ต่าง
ไหมคะ
ไหนครับอยู่ที่ประเทศไหนครับหมอช้าง
ประเทศ
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ
อยู่มาเก๊าอยู่มาเก๊า
อยู่มาเก๊า
โอ้
แต่ก่อนจะต่อสายหาหมอช้างมาพูดถึงนวัตกรรมใหม่ล่าสุดดีกว่า
ค่ะใช่
และเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมเราต้องพูดถึง lesasha ตัวนี้ปกติเวลาเราหนีบผมเนี่ยใช่ไหมฮะเราจะใช้เวลาประมาณกี่ครั้งฮะก่อนผม
นาน
หุย
จะตรง
มาก
นานกว่าจะหุยหมดหัวนะ
นานมากตั้งหลายครั้งจนผมขาดหมดแล้วอะ
ล่าสุด lesasha ออกนวัตกรรมใหม่ครับเป็น lesasha อินฟราเรดเรารู้จักยี่ห้อนี้มานานแสนนานแต่ตัว
ค่ะ
จ้ะ
อินฟราเรดที่มีไฟสีแดงเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันแล้วเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ขณะกุ๊บกิ๊บฟังยังอยากได้
ใช่
คุณจะหนีบผมต่อจากนี้ไปแค่ปรื๊ดเดียวตรงทันที
ใช่คื
เขาบอกทีเดียวตรงเลยพี่ย่า
ตรงทันที ความ
อปกติเวลาคนเราหนีบผมอะเวลาช่างหนีบหรือว่าเราหนีบเองเนี่ยต้องใช้เวลาแบบคือหนีบหลายทีกว่าจะตรงนะคะ
ไหนดูสิ ใช่ นี่ไงนี่ไง
ให้ดูพี่พาก่อนดีกว่าช่างเซเลบพี่พาหันไปมองกล้องนิดนึงทางนี้พี่พานี่
พี่พาช่างเซเลบของเรา พี่พาหันหน้าเร็วแต่งหน้ามาสวยแล้วหันหน้าหน่อย
พี่พาเนี่ยนะครับเป็นช่างเซเลบให้กับหลายคนในวงการเดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยดีกว่านะครับ
แล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรหน้าม้า
นี่ อันนี้เป็นช่างเป็นทีมงาน
ทีมงานมาดูไง
ไม่ใช่หน้าม้าเป็นช่างนะครับให้ดูนิดนึงว่า พี่พาเนี่ยแต่งให้กับใครบ้างหลายคนด้วยกันที่พี่พาได้มีโอกาสทำแล้วก็แต่งผมแต่วันนี้พี่พานี่ดาราในวงการใช้พี่พาเยอะนะครับ
พีคใช
ค่ะ
่
เอาละฮะดูดีๆฮะมันจะมี2ไซส์ แบบไซส์ขนาดใหญ่ตัวนี้ให้ดูข้างนี้ให้ดูข้างๆครับ พี่พาใช้แล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อมันเป็นแสงข้างในเลย
อะไรนะฮะ ปกติในกองถ่ายเวลาหรือว่าไปตามที่ต่างๆเวลาหนีบปัญหาคืออะไรฮะ
ต้องย้ำ
ต้องย้ำกี่ครั้งประมาณ
ย้ำจนผมขาดเนาะ
3อันนี้กี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวให้ดูอินฟราเรดด้านในนี่เห็นไหมไฟสีแดงๆ
อืม
คุณเห็นไหมนี่
ไหนหนูนอนอ๋
เออเป็นไฟสีแดงๆข้างใ
เห็นไหมเห็นไหม
อ
นตรง
เห็นไหม
แล้วมัน
อะ
กลาง
เป็นเงาดี
อ๋อ
ลองหนีบให้ดูใช่ไหมพี่ฟ้านี่ จากผมดูนะฮะ ที่มันหยิกหย้อยเหมือนสิงโตเนี่ยนะ
นี่ต้องเรียกผัวตื่นขึ้นมาดูเลยนะ BKPN อ่ะผมหยิกอย่างนี้เลย
ซูมเข้ามาใกล้ๆ ซูมเข้ามาใกล้ๆ
แล้วนางหนีบผมแล้วแบบโอ้โหผมนางแบบกว่าจะหนีบเสร็จอ่ะนานมากอุ้ย
โดย lesasha อินฟราเรด เปิดตัวในรายการตื่นมาคุยให้ทุกคนได้เห็น
โอ้ยเลิศ
โอ้ย
นี่
อ่ะ
เลิศอ่ะ
พี่พาฝั่งนี้ด้วยได้ไหมครับนี่เอาตรงกลางนี่เลยนี่
ค่ะ
เออคนผู้ชมจะได้เห็น
ระวังอย่าบล็อกกล้องอย่าบล็อกกล้อง
เนาะ
ปึ๊บ
ดีไหมยูว่าเลิศเนาะเลิศเนาะ
เลิศจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้เราให้ทีมงานเรามานั่งดูกันเต็มไปหมดเพราะว่า
เพราะว่าเขาจะได้ซื้อมาหนีบผมเราไงซื้อสิ ซื้อมาหนีบผมเราโอ้ยด
นี่
ไม่แล้วคือแสงอินฟราเรดเนี่ยไม่ทำให้ผมเสียด้วยนะคะคือปกติแล้วเนี่ยคือคนจะคิดว่าอุ๊ยแสงอินฟราเรดมันจะมีอันตรายต่อผมไหมผมจะขาดไหมจะเข้าไปแบบทำให้ผมเราเสียไหมจริงๆแล้วเนี่ยแสงอินฟราเรดนี่เขาใช้ในตู้อบเด็กนะ
ี ใช่ ไม่ ใช่ที่มันอบเด็กใช่
เวลาอบเด็กเขาใช้ใช่แสงอินฟราเรดแสดงว่ามันไม่อันตรายเลย
นี่ดูให้ดูให้ดู ดูนวัตกรรมของการหนีบครั้งเดียวจบนี่ฮะโดย lesasha อินฟราเรดนะครับมีไซส์ใหญ่และก็มีไซส์เล็ก
อุ้ยแต่แล้ว กิฟจะซื้อไซส์เล็ก
นะซึ่งนางแบบของเราก็คือน้องมิ้นท์นั่นเองนะครับ
นี่ไซส์เล็กกัน
แล้วก็คุณออยคุณออย
ไซส์เล็กเนี่ยก็เดี๋ยวนี่ไซส์เล็กป่ะฮะ
อันนี้ไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์เล็ก
อ๋อโทษทีนี่ไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์เล็กแล้วไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์เล็ก
เปลี่ยนมาเป็นไซส์เล็กปึ๊บ
ไซส์เล็กก็เป็นงุ้มได้
พี่พาแล้วไซส์เล็กแบบ
บี้อ่ะหมอใช้ไซส์เล็กอ่ะ
ใช้ดีเหมือนกันไหมคะต้องใช้ไซส์เล็กผู้ชายต้องใช้ไซส์เล็ก
ใช้ดีค่ะ ครั้งเดียวเหมือนกันค่ะ
ครั้งเดียวเหมือนกัน
ครั้งเดียวเหมือนกัน
อย่างนี้ม้วนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะงุ้มได้นะคะ
งุ้มยังไงฮะ
ม้วน
เหรอ
ไหนงุ้มตรงนี้ให้
ปลายอ่ะ
งุ้มเป็น
หันข้างนี้นะฮะ
เอากิฟซื้อเลยได้ไหมวันนี้เดี๋ยวเอากลับไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป
งุ้มงุ้มงุ้ม
งุ้มเป็นหยิก
ไม่เราอยากเห็นงุ้มไงเดี๋ยวดูงุ้มนิดนึง
หมาเก๊าพอดีเลย เดี๋ยวดูสิ ไอชอบทำงุ้มกิฟไม่ชอบทำตรงอย่างเดียวกิฟชอบทำให้มันงุ้มๆหน่อย
อันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอมันงุ้มได้สวยอย่างนี้เลยเหรอ
ขอลองสักครั้งได้ไหม
ยูอย่าไปหนีบหูเขานะ
พลอยผมไม่ไหม้นะพลอยนะนี่
เอาหน้าเอาหน้า
พี่พายยังไงฮะ
อย่างนี้ค่ะ
ไม่เลยอยากลองใช้ไงสมัยก่อนเราก็หนีบนะตอนเรียนมหาลัยอ่ะ
เหรอยูหนีบผมเหรอ
เราทำเป็นเกาหลี
แต่เครื่องหนีบผมถ้าสมมุติว่าไม่ทำให้แบบเรียบในทีเดียวอ่ะหนีบหลายๆทีอ่ะผมขาดหมดเลยนะผม
ค่อยๆหนีบลงมา
นี่
เสียไม่ดี
ค่ะ
นี่
ง่ายอ่ะ
ปรบมือสิ
ดีปรบมือสิคะ ซื้อมาใช้เลยซื้อมาใช้เลย
สนุกแล้ว สนุกแล้วเอาของมิ้นบ้างดีกว่ามิ้นนี่เป็นลอนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวสิ
เขาบอกว่าครั้งเดียว
เดี๋ยว ต้องหวีนิดนึง
ปึ๊บนี่เดี๋ยวครับเรายังไม่บอกนะครับว่าเรามีขายในรายการกี่บาทเชื่อว่าตอนนี้สาวๆที่ดูอยู่เนี่ยต้องอยากได้แน่นอนอันนี้คือสุดยอดนะครับที่หนีบผมในตลาดตอนนี้ลาซาชาเลอซาชาอินฟราเรดไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้วแต่เดี๋ยวคุณฟังราคาแล้วคุณจะอึ้งว่าทำไมราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ
อ่ะ
แต่ก่อนจะมาพูดถึง
โอเค
lesasha 2รุ่นนี้มันไม่ได้มาธรรมดานะครับ lesasha มาพร้อมกับจี้พิเศษ
อ๋อจี้
ก็คือ
นี่
นี้
จี้ Swarovski ที่หมอช้างออกแบบ
ค่ะ
ราคารวมเนี่ยนะฮะ lesasha อินฟราเรดบวกกับจี้ซึ่งจี้เนี่ยมูลค่าหลายพัน Swarovski ไม่เคยทำ รุ่นไหนพิเศษเลยจนกระทั่งหมอช้างเป็นคนออกแบบเนี่ยนะครับทำกับ lesasha เท่านั้นแปลว่าคุณไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบนท้องตลาดและจี้ที่ว่าดาราทั่วฟ้าเมืองไทยใส่กันหมด
ค่ะ
ก็เลยบางคนบอกว่าอยากซื้อแต่จี้อ่ะอยากได้แต่จี้ไม่ได้
อยากจะจี้ไม่ได้ค่ะ
มันมาเป็นเซตนะครับทั้งหมดฟังให้ดี
ค่ะ
ทุกคนคิดว่าราคาเป็นหมื่นทายซิเท่าไหร่
เราเห็นแล้ว
ถ่ายซิหน่อย เลอซาช่าอินฟราเรดเนี่ย ที่สุดยอดที่สุดแล้ว บวกกับจี้ราคาขึ้นตรงจอแล้วครับ 3,490 บาทเท่านั้น 3,490 บาทนอกจากที่จะได้ผมที่สวยงามใช้อุปกรณ์นี้เป็นปีๆแล้ว
แล้วผมไม่เสียด้วย
ผมไม่เสีย
โชว์ชาวบ้านได้ด้วยว่าของฉันเลิศที่สุด
อืม
คุณยังจะได้จี้ที่สุดยอดที่สุดตอนนี้ที่ดาราอยากได้และมาจาก Swarovski คนไม่เชื่อว่าฟรี
อืม
คนคิดว่าต้องหลายหมื่นฟรีครับ 3,490 บาท จี้ชื่อว่า Crystal Light สยามจาก Swarovski หมายเลขนี้เท่านั้นสำหรับแฟนๆ รายการเรามี limited ใช่ไหมครับเช้านี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ต้องถามทีมงาน
100เซตค่ะ
มีแค่100 เซต
100 หุยเราสองคนกิฟ
นั่นน่ะสิพี่ย่าทำ
เรารีบโทร
ให้ดูนิด
ยังไงดี
เดี๋ยวหมด
นึง
หนูกำลังมองอยู่เนี่ย
ให้ดูนิดนึงครับนี่ เลซาชาคุณต้องแจ้ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอทำความ
นะคุณจะเอารุ่นไหน
ได้เดี๋ยวนะทำความเข้าใจก่อนรุ่นไหนก็ราคานี้เหรอคะใช่ไหม
ใช่ราคา
จริงปะ
ถูกต้อง
นี้
เนี่ย
จะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับคุณบอกทางโอเปอเรเตอร์เลยที่
ราคานี้
027903344 และเขาก็จะแถมจี้
ค่ะ
Swarovski รุ่นนี้ Light Siam ที่ออกแบบโดยหมอช้างขอบอกว่าวันนี้ทางเลซาชาจัดพร้อมกับตื่นมาคุยแค่ในรายการเราเช้านี้
อืม
ถ้าเกิดร้อยแล้วร้อยสายหมดแล้วหมดเลยนะครับ
คือ
เรามี limited
อืม
แค่ 100 สาย
แค่ 100สายเท่านั้น
แค่ 100
เท่านั้น
นะครับ
สาย
เช้าวันนี้สายตรงจากทางมาเก๊าเดี๋ยวเราใส่หูฟังไหมครับ
เขายัง
ยังติดต่อไม่ได
อ๋อ
้
ติดต่อไม่
ยังติดต่อหมอ
ติดต่อหมอ
ได้
ช้างไม่ได้เดี๋ยวผมขอพูดแทนได้ไหมครับนะ
ช้างไม่ได้
ได้อายุ
ฮะ
ค่ะ
รู้อะไรมาบ้างว่ามันโง่เห็นมันดียังไง
คือ ขอบอกเลยว่าไอ้จี้ตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่ได้มีโอกาสใช้ใส่เนี่ยปีนี้เป็นปีซึ่งหลายคนจะชง หมอช้างอีกวันนึงเราไปไลฟ์กับปันปันและหมอช้างหมอช้างเล่าให้ฟังบอกว่าอันนี้ที่ออกแบบมาเนี่ยนะเพื่อให้คุณใส่ปุ๊บแล้วเนี่ยหนึ่งมีเขาบอกความสุขจะเกิดมากขึ้นสองก็คือ
อ่า
อืม
happiness จะออกมาจากตัวจี้ตัวนี้
อืม อืม
สีแดงเนี่ยนะฮะเป็นสีโทษทีสีไลท์สยามเนี่ยเป็นสีที่ไม่ธรรมดา
ใช่สีออกแดง
อืม
ใส่แล้วจะได้คุณค่าคือถือว่านี่คือ top jewelry ที่ต้องจับจองไว้นะครับแต่มันจะมาพร้อมกับเลซาชาเท่านั้นเองแล้วดูนี่สิ
อืม อืม
วูดี้ใส่แล้วหมุนได้ด้วย
อืม
นี่เจ๋งไหมสวยไหมนี่
สวยดีมันต้อง happy อยู่แล้วเพราะว่าผมคุณสวยคุณดูสวยสง่าแล้วคุณยังมีสร้อยสวยใส่เออ
ๆมีเครื่องประดับที่สวยด้วย
ขอย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่ดูทางช่อง 9 MCOT HD นะครับโปรโมชั่น
นี่มันคือ Miracle Set ชัดๆ
อ้าว ใช่เลย
มันคือ Miracle Set คน
Miracle Set นะฮะมีทั้ง Lesasha Infrared บวกกับ Swarovski Light Siam Miracle Set ที่ว่าเนี่ยราคาถูกมากครับ 3,490 คือจริงๆ มันคือราคาของที่หนีบนะฮะ และแถมจี้
เนี่ยหนูอยาก
ใช่
ฟรี
ได้
แล้วช่างล่ะคะช่างอยากได้กันไหม
ฉันสั่งดิฉันจะทำฉันอยาก
อยากได้ไหมคะ
อยากได้ไหมอ่ะ
ใช้
อยากได้ไหม
สั่งสิคะ
อยากได้
อยากได้หยิบมือถือขึ้นมาโทรเลยครับ
ดิฉันอยากได้
027903344 โทรมาตอนนี้เลยเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องชาวไทยครับเราอยู่กับหมอช้างในขณะนี้นะครับอรุณสวัสดิ์ครับหมอช้าง
สวัสดีค่ะ
หมอช้างให้เล่าถึงเมื่อกี้เรายังติดต่อไม่ได้ตอนนี้ติดต่อได้แล้วให้เล่าถึงจี้ไลท์สยามที่เราแจกพร้อมกับเลอซาชาที่ธัญญาใส่อยู่ในขณะนี้เนี่ยสิครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ในปีนี้ทุกคนจะต้องมีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เป็นคนออกแบบจี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นจี้ที่ทำมาจากคริสตัลของชวารอฟสกี้
อือ
ค่ะ
นะครับชื่อสีเนี่ยสีไร้สยามนะ
หือ
ค่ะ
ครับ เป็นสีมงคลประจำปีระกานี้นะเพราะปีนี้เป็นปีไก่ธาตุไฟ
สีมงคลประจำ
นะครับ
อืม
ปีละกา
อืมอืมอืม
คริสตัลเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยเขาเรียกว่าขจัดพลังที่ไม่ดีให้ออกไปนะครับ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ทำให้เกิดโชคลาภและที่สำคัญก็คือว่าปกติคริสตัลที่เราเห็นจะเป็นใสๆนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยสีเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าสีไร้สยามเนี่ยมันเป็นสีที่เหมาะกับเรื่องของความรักด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคำว่าความรักเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนโสดอย่างเดียวนะฮะคือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วตบตีกันบ่อยเนี่ยนะครับ
เหมาะกับความรัก
จะช่วยให้ดี
ก็ให้เอาจี้เนี้ยไปใส่นะ
อ่ะก็ไม่คืน
อ่า
ครับไม่ได้เอาไปรัดคอแฟนคุณ
ละอันนี้ไม่คืนละ
อันนี้ไม่คืนแล้วพี่ย่าพี่ย่า
นะฮะคือเอาไปใส่ไว้
ใครมีแฟนตบตีกันบ่อยใส่แล้วจะไม่ตบตีกัน
นะครับ
อ่าโอเค
นะครับ มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะในฮวงจุ้ยเนี่ยปกติเราจะให้เอาคริสตัลเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องนอนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณเอาคริสตัลอันใหญ่ๆเนี่ยก้อนหนึ่งประมาณ
ค่ะ
3-4 หมื่นนะซึ่งมันแพงมาก
อืมอืม
นะครับ แต่อันนี้มันเป็นจี้ซึ่งเป็นคริสตัลแท้นะครับ แล้วก็คุณสามารถพกติดตัวไว้ได้
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเลอซาช่าเนี่ยทำมาเพื่ออยากจะให้ กับลูกค้าที่เป็นลูกค้า VIP ของเขานะครับ
อือหือ
ค่ะ
ผมก็ช่วยออกแบบให้และตัวจี้เนี่ยหมุนได้ด้วยนะฮะเพื่อให้เกิดความคล่องตัว
จี้หมุนได้นี่ไง
หมุนได
ใช่ใช่
้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่หมุนได้หมุนได้
อ่า คือบอกเลยว่าผมตรงสวยชีวิตดีขึ้น แถมยังได้สร้อยสวยๆไปใส่ให้เฮงๆ
ใช่
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าซื้อ
อีกอืม
Lesasha Infrared นะครับแบบใหญ่หรือแบบเล็กแถมฟรีจี้ Swarovski นะครับชื่อว่า Crystallize สยามโดยหมอช้าง ทั้งหมดนะฮะคือแถมฟรีนะจี้เลซาช่าที่เราให้คุณเนี่ยนะฮะราคาพิเศษสุดเฉพาะรายการเรา
ค่ะ
3,490 บาทเท่านั้น แค่100 สายแรกดังนั้นคุณจะต้องรีบโทรคาดว่าภายในไม่กี่โมงเช้านี้คงจะหมดแล้วดังนั้น
ค่ะโทร
ใช่
ไม่ต้องคิดมาก
ที่เบอร์อะไรคะ
027903344 ย้ำอีกครั้ง 027903344 ขอบคุณนะครับหมอช้างครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะหมอ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ช้างเดี๋ยวไป
ขอบคุณค่
ครับ
ไหว้พระตามที่
ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
มาเก๊า
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ